สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะจ้าวันนี้คุณป้าพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดท่าเรือพลบางทรายชลบุรีนะคะ มีของอร่อยเยอะแยะมากมาย ตลาดนี้เปิดทุกวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ ตั้งแต่สี่โมง ถึงสามทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวตามคุณป้าไปหาของกิน อร่อยอร่อยกันมีร้านรวงมากมายและสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ในการมาตลาดท่าเรือพลชลบุรีก็คือ ยำยกรถแซ่บซิ่งชลบุรี จะมีอยู่หรือเปล่า พอได้กินสักหนึ่งกล่อง
หมายเลขหกค่
เมื่อกี้มา
หมายเลขห้าบัตรสีชมพูอยู่ไหม
ะ หมายเลขหกค่ะ
คนเยอะมาก นี่
ไม่ปลาร้าใหญ่หนึ่ง ไม่ปลาร้าเล็กสองค่ะ ยกรถหนึ่งไข่รวมหนึ่ง
อ่ะ เปลี่ยนมือ
พี่พี่ขอแซลมอนหน่อยแซลมอนหมด
น่ากิน คุณป้าจะมาจัดยำยกรถเลยจ้ะโอ้โห ยั่วยั่วแซ่บแซ่บยั่วยั่ว
แซลมอนแซลมอนหมดเลย
ดูไข่ ไข่หมึกอลังวังเวอร์มาก คนกินน้อยอะ พวงเดียวอิ่ม คน
หมายเลขหก
กินเยอะแบบป้าก็สามพวง
อันนี้เหลือแซลมอนเดี๋ยวเลยแซลมอน หมายเลขเจ็ดค่ะ เจ็ดค่ะ
ค่ะ
<laughs> มีมือวางอันดับหนึ่งมือวางอันดับสอง ผู้ชม น้ำฝนเหมือนว่าขยับเวลาเปิดปิดเพิ่มเหรอ
ใช่ค่ะ
เออเพิ่มยังไงวันนี้
ศุกร์เสาร์ค่ะ
ศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์อีกสองวันค่ะ
ศุกร์เสาร์ขายตรงไหนลูก
ศุกร์เสาร์ขายด้านล่างจุดเดิมค่ะ
อ๋อศุกร์เสาร์ด้านล่างจุดเดิมที่เคยขายแล้วก็อาทิตย์ขึ้นมาบนนี้นะตลาดท่าเรือพลนะจ๊ะ
ใช่
อันนี้รอทูหมดเลยพี่นนท์
พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมายเลขเก้าปลาร้าใหญ่หนึ่งปลาร้าใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง
เดี๋ยวรับของเดี๋ยวถ่ายรูปมาตรงนี้ก็ได้ตัวเอง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อะไรนะเมนูใหม่เหรอเนี่ย
เบอร์ที่เท่าไหร่
กุ้งแช่น้ำปลาครับ
กุ้งแช่น้ำปลากล่องเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
แซ่บๆเลยครับถุงละร้อยยี่สิบครับ
พี่แม็กอยู่ไหนอะ
ชุดละร้อยยี่
พี่แม็กพี่บัตรเขียวมาเอา
น้ำจิ้ม
อ่า
ของ
สุดเด็ด
มาครับได้ครับพี่
พี่โนค่ะ แล้วก็
มาวันไหนก็ขายดีตลอด
ปลาร้าใหญ่สอง
เมื่อกี้มาแบบว่ามองมาแบบว่าโอ้โหมืดมากเลย
เออ
มองไม่เห็นรถเลย <laughs> คนคนคนลูกค้าลุมมองไม่เห็น
อะไรเมื่อคะ
<laughs> เลยบอกโอ้ยฉันยังไม่ไปหรอก
ยังรักกันยังเหนียวแน่น
สิบสามค่ะ
เออรักกันเหนียวแน่น เอฟ ซี แฟนคลับ
ติดตามหน้าเพจแซ่บซิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปทำบุญวันที่สิบสามนะคะ
สิบสามมกราเหรอคะ
มกราค่ะตรงกับวันเด็กค่ะเป็นบ้านเกิดน้องฝนเองมหาสารคามจ้า
อ๋อ อ๋อแม่แม่ค้าจะพาไปทำบุญมหาสารคามสิบสาม
ใช่แล้วค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งจากร้านยำแซ่บซิ่งนี่นะคะจากคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนี่ค่ะแบ่งไปทำบุญร่วมกันนะคะ
อ๋อ หมายถึงโรงเรียนหนูหรือเปล่า
โรงเรียนหนูบ้านเกิดหนูเลยค่ะ
โอ้โหหนูจะแบบอะไรนะเขาเรียกอะไร สำนึกรักบ้านเกิด
สำนึกรักบ้านเกิดเนาะส่วนหนึ่งของชีวิตต้องอุทิศให้กับสังคมนะคะ
โอ้โห น่ารักสุดๆจ้ะ คุณผู้ชมที่เคยมาอุดหนุนอ่า ยำแซ่บซิ่งชลบุรีอ่ะ
ปลาร้าขวดใหญ่สอง
ภูมิใจเหอะได้มีโอกาสเลี้ยงน้องๆ ผ่านเงินของท่านเงินของท่านไม่ได้ไปไหน จะ
ใช่แล้ว
เอ้ยปลาร้าขวดเล็กสามไม่ปลาร้า
ย้อนกลับไปในรูปแบบการกุศลแล้วก็บุญกุศลจะหนุนนำให้ชีวิต
ไอสิบสองอันนี้เรา
เรามีแล้วก็สร้างไปเติมไปเป็นเรื่องปกติค่ะ
ใช่ใช่
ทำบุญ
ใช่
ใช่
ด้วยให้ด้วย
หมายเลขสิบสามค่ะ
อืม ทำบุญ
สิบสามชมพูค่ะ
ของกิน อลังการ จุกๆเนี่ยเห็นไข่หมึกก็อุ่นใจแล้ว
หมายเลขสิบสี่ค่ะ
พ่อ
แล้วนั่น
พ่อค้าแม่ค้าที่ที่ฝนซื้อแซลมอนปูม้ากุ้งที่ตลาดฝนบอกปีใหม่ไม่ต้องซื้อของขวัญให้หนู
อืม อ่าอ่า
หนูขอของขวัญหรืออะไรที่จะให้เนี่ยหนูจะเอาไปให้เด็กๆเดี๋ยวเราส่งต่อ
อ๋อ จ้า
ใช
เอ่ อ
อ๋อ
ปลาร้าเล็กหนึ่งไม่ปลาร้าเล็กหนึ่ง
จ้ะ ปีปีหนึ่งเนี่ยซื้อของเขา
หมายเลขสิบสี่จ้า
ไม่ต่ำ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวสรรพากรชำเลือง
จ่ายปกติค่ะจ่ายปกติชำระปกติ
<laughs> เอ อ
หมายเลขสิบห้าค่ะ
ประชาชนทั่วไปเราคนไทยเป็น
อ่า
บัตรคิวฝั่งนู้นเลย
เรื่องปกติ
จ้ะ
จ้า
มีรายได้ก็ต้องมีรายจ่าย
อ๋อ
ใช่จ้ะ
ต้องสั่งรับเขาเรียกว่าภาษีสังคมรับผิดชอบสังคมร่วมกันเนาะ
เออ สิบห้า
จ้า
ก็นี่แหละ
พี่ฝน
ค่าน้ำค่าไฟอะไรเนาะ
พี่ฝนเหมือนเดิมเลยอะที่ฝากับพี่ฝนด้วยเผื่อพี่ฝนปิดให้
อะไรครับ เอามาสิอ่ะ
ขอฝาสีฝาฝาสี่เหลี่ยมปิดให้หน่อย
ยกมายกมา เอ่อฝาหาใครมายกมาฟังนี่ค่ะน้ำนะเดี๋ยวหนูซอยปิด
น้องฝนเขาคิดดีทำดีทุกอย่างเลยนะเขาไม่เคยคิดแบบว่าเอา
อะไรนะคะ มีจ้ะพี่ฝั่งนู้นได้เลยค่ะ
ลูกค้ามาใหม่สั่งด้านข้างแล้วรอรับได้เลยนะคะลูกค้า
ตั้งแง่นู่นนี่นั่นเลยนะ เขาแบบว่าเป็นคน
สิบ
จ๋า
ที่แบบคิดบวกคิดดีมาก
ห้าค่ะบัตรสีชมพู
แม่ค้าร้านนี้นะคะ
ยกรถไม่เอาแซลมอนหนึ่ง
ไป
อะไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่แดงเค็มกล่องสี่เหลี่ยม หมายเลขเท่าไหร่นะพี่ อ๋อ
ไข่ปูไข่หมึกไข่แดงเค็ม
นี่ใช่ใช่ วัดแป๊บหนึ่งอันนี้สิบห้าค่ะ
ไม่ไม่เอาแมงดาใช่ไหม
ขาดอะไรคะ
ใช่ไหมไม่ล้าเหรอไข่รวมพอละ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้สิบห้ามา
พี่ ไม่เอาไข่แมงดาเนาะปูออกเยอะยัง
กุ้งอันนี้สิบสี่ค่ะ
ของสองของบางก็ล็อกแค่นี้
ยาวทุกอย่างโอเคทุกอย่างรสจัดนะ หมายเลขสิบหกค่ะ ฝั่งนู้นเลยจ้ะลูกค้าที่มาใหม่นะจ๊ะ ปลาร้าขวดใหญ่ค่ะพี่จี อันนี้ให้โชว์ได้เลยค่ะโชว์จ้ะ
ป้า เอาป้าถ่ายคลิปอยู่
พี่จี
เอากี่กล่องหนู
สิบแปดค่ะ ไม่ปลาร้าเล็กสองครับ
พี่โนดกี่กล่อง โอเคพี่โนด
ปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่งค่ะ
อันนี้ พี่โนดพี่โนดรับ
ปลาร้าเล็กทั้งคู่แป๊บนึงนะคุณพี่
อยากกินมากเลย
ปลาร้าฝาดำ
<laughs> แล้วคลอดแล้วกว่าจะได้กินด้วยนะ
อืมมากินก่อนคลอดน้องเหรอ
เจ้าของสวนไร่ดอกไม้ค่ะ
ไม่ปลาร้าทั้งคู่เลยครับ
ไร่ดอกไม้ที่เรา
อ๋อ อ๋อเห็นอยู่
ใช่นี่แหละ
ที่ว่าหนูไปไปอะไรนะไปไปออกร้านใช่ไหม
น้าตุ๊กขา
ใช่เป็นญาติกันค่ะแม่
ไข่รวมไม่เอาแดงเค็ม
อืมวันนั้นอ่ะ มีธุระนะที่หนูออกไปเยอะแต่อยากไปอยู่ไปเที่ยวสวนเขาอะ
หมายเลขสิบเก้าค่ะ
ไข่แดงหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่แดงเค็ม กุ้งขอสองกล่องแซลมอนห้ากล่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโชคดีนะแข็งแรงแข็งแรงเดินทาง
เพราะว่าบินมันมาไล่เลี่ยแล้ว
แป๊บนึงยกรถ แป๊บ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 
แผนกผลิต เป็นกล่อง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 มาแล้วก็ส่งมาข้างหน้า แล้วก็นี่แผนกส่งให้ลูกค้า แผนกรับบิลอยู่ทางโน้นเก็บตังค์รับบิลอยู่ทางโน้น ดูไข่แดง
สิบเก้าจ้ะคุณพี่
นี่
ลูกค้าช้อนหยิบได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะโชคดีปีใหม่จ้า
หมายเลขยี่สิบค่ะ
ก็ นี่นะคะพามาชมการค้าขายของอ่าน้องฝนแซ่บซิ่งชลบุรีนะคะ
วันศุกร์วันเสาร์เจอกันด้านล่างนะ
ปลาร้าขวดใหญ่
อ่า
คะลูกค้าจ๋า
พี่นนท์
วันศุกร์วันเสาร์มาได้
อันนี้รอโทร
ศุกร์เสาร์นี่อยู่ที่ด้านล่างจุดเดิมที่เขาเคยขาย
ใช่ค่ะ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ
แล้ววันอาทิตย์ก็ขึ้นมาขายที่ท่าเรือพลก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมช่อง
ไม่ปลาร้าขวดใหญ่ค่ะ ไม่ปลาร้าใหญ่หนึ่งไม่ปลาร้าเล็กสอง
คุณป้าขาเลาะนะคะฝากติดตามกันยาวๆด้วยนะจ๊ะ
ไม่ปลาร้าใหญ่หนึ่งไม่ปลาร้าเล็กสอง
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ป้านะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในการรับชม
นะปูม้าหมด
ก็เดี๋ยวพาไปกินเที่ยวที่ดีๆแนะนำที่ดีๆขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
ปูม้าหอยแครง